สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง GPS Watch นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Accessory นะครับในการ เก็บนาฬิกานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับแล้วก็ผมว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่แบบมีนาฬิกา automatic หลายๆเรือนนะครับแล้วก็อยากจะให้นาฬิกาเนี่ยมันเดินอยู่ ทุกวันนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาตั้ง เวลาอีกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีนาฬิกามากกว่า 1 เรือนนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีกล่องอันนี้เนี่ยเราจะทำให้นาฬิกาของเราเนี่ยนะครับเดินตลอดเวลานะครับแล้วก็หมดปัญหาเรื่องของ การใช้งานนะครับเวลาที่เราอยากจะเอานาฬิกาที่แบบ เก็บไว้เอามาใช้เนี่ย นะครับก็สามารถหยิบออกมาได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตั้งเวลาอีกนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยให้นาฬิกาของทุกท่านเนี่ยเดินอยู่ตลอดเวลานะครับใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยกำลังตอบโจทย์นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะครับตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาประมาณ600กว่าบาทนะครับจากใน Shopee นะซึ่ง ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียจากร้านเลยนะครับแต่ว่าผมเห็นว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย ได้หามาลองใช้กันดูนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมซื้อมาเป็นตัว ใส่ได้ทั้งหมด2เรือนนะครับซึ่งในตัวกล่องของมันเนี่ยนะจะมี หมอนรองนะครับซึ่งหมอนรองนี้มันสามารถแบบ ปรับได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ข้อมือเล็กนะครับก็สามารถถอดออกมานะครับได้แบบนี้นะครับใครที่ข้อมือเล็กก็ถอดมาได้แล้วก็ส่วนใครเนี่ยที่ข้อมือใหญ่เนี่ยนะครับก็สามารถใส่ได้ เหมือนกันนะครับแล้วก็ ปักไปแบบนี้นะครับซึ่ง ใครที่ดูผมรีวิวอยู่เนี่ยนะครับเขาจะรู้ว่าไอ้นาฬิกามิโดเนี่ยนะข้อเสียของมันคือว่า เม็ดมะยมนะครับเม็ดมะยมของมันเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะครับแล้วก็ดึงยากนะเวลาในการปรับเวลาหรือว่าในการที่เราจะตั้งวันที่นะครับค่อนข้างดึงยากเลยนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ ใช้ไปใช้มาเนี่ย มะยมนะครับดึงปุ๊บหลุดติดมือเลยนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาที่ปกตินะครับของนาฬิกามิโดเพราะว่า ตรง เม็ดมะยมนะครับมันจะแบ่งเป็น2ตอนนะครับแล้วก็มันจะมีตัวจับซึ่งมันสามารถที่จะดึงออกมาได้นะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่แบบ ตั้งเวลาบ่อยๆนะครับอาจจะทำให้ตัวจับตัวนี้เนี่ยมันสึกได้นะครับตัวเม็ดมะยมเนี่ยมันจะทำการห้อยตัวได้นะครับเพื่อที่จะเวลาเราออกมา service เนี่ยนะครับมันจะได้ง่ายเพราะว่าตัวมิโดเนี่ยนะครับมันเป็นตัวเปิดหน้านะเป็นตัวเปิดหน้า แล้วก็ถ้าสมมติว่าเม็ดมะยมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหักได้นะครับมันจะเอาเครื่องออกมา service ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมิโดเลย ทำการทำเม็ดมะยมเนี่ยมาเป็น2ตอนนะครับโดยที่มีตัวจับนะแล้วก็ สามารถหักเป็น2ท่อนได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาของเราเนี่ยนะ มีอายุการใช้งานที่มันน้อยลงนะครับ ถ้าสมมติว่าเราตั้งเวลาบ่อยๆนะ อันนี้คือส่วนตัวผมมองแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวจับนี้เนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงมากมายขนาดนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีนาฬิกาที่มันอายุเยอะๆแล้วเนี่ยนะ เวลาเราดึงมาตั้งบ่อยๆเนี่ยเม็ดมะยมมันอาจจะหลุดได้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาของ Mido นะฮะหรือว่าเป็นจุดอ่อนของมันนะครับ แล้วกล่องนี้เนี่ยมันดียังไงนะ กล่องนี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องหมุนนะ มันจะทำให้นาฬิกาของเราเนี่ยเดินอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยที่แบบเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เราเอาใส่ในกล่องนี้ มันก็สามารถเอาไปโชว์ได้นะครับ แล้วก็กล่องมันค่อนข้างที่จะดูสวยพรีเมียมนะครับ ก็ถือว่าวัสดุก็ไม่ได้ดีดีเดอะไรมากมายนะครับ แต่ว่ามันก็ ถือว่าใช้ได้ในราคานี้นะครับ วัสดุเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็มีการเย็บมาค่อนข้างที่จะ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ได้แย่นะ แล้วก็ข้างหลังนี้นะครับ มันก็สามารถปรับได้นะครับ ว่าเราจะปิดนะครับ หรือว่าเป็นหมุน โดยใช้โหมดตัว B นะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นตัว L นะครับ ซึ่งโหมดตัว B ตัว L เนี่ย มันก็จะตั้งเวลาการหมุนที่ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นโหมดตัว B เนี่ยนะครับ มันมีการหมุน 2 นาทีนะครับ แล้วก็มีการพักเนี่ย 6 นาทีนะ ส่วนถ้าเป็นตัว L เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นหมุน 2 นาทีนะครับ แล้วก็พัก 18 นาทีนะ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งแบบไหนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มาตรฐานนะครับ ก็คือตั้งเป็นตัว B อยู่แล้วนะครับ เป็นระดับกลางเนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของ ถ้าสมมติว่าเราซื้อมาหลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับ ซื้อสมมติว่าเราซื้อมาเนี่ย แล้วนาฬิกาเรามีมากกว่า 2 เรือนเนี่ยนะครับ เราก็อยากซื้ออีกกล่องนึงนะครับ แล้วก็ซื้อมาตั้งอีกกล่องนึง โดยที่เราจะเสียบปลั๊กแค่ปลั๊กเดียวนะครับ เราจะเสียบปลั๊กแค่ปลั๊กเดียวก็คือปลั๊กของตัวนี้นะ ปลั๊กแค่ปลั๊กเดียวนะครับ แล้วก็ ต่ออีกหลายกล่องได้นะครับ สมมติว่าผมมี 2 กล่อง ผมก็เอามาอีกตัวกล่องมาต่อนะครับ โดยที่ ใช้ปลั๊กเพียงอันเดียวนะครับ โดยเชื่อมจาก พลังงานตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ มันก็จะมีสายต่อมาให้ ก็คือเป็นสายตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเอาสายตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าตรงรูนี่เป็น output ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเสียบอีกกล่องนึงนะ อีกด้านหนึ่งก็ไปเสียบอีกกล่องนึงนะ ตรงนี้นะครับ ก็ไปเสียบของอีกกล่องนึง แล้วเราก็เสียบปลั๊กแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับสองกล่องนี้ก็จะทำงานเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ ค่อนข้างที่จะ work เลยทีเดียวนะสำหรับการใช้งานนะครับ เพื่อนๆที่สงสัยเนี่ยว่าการระบบการทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะเสียบโดยใช้ power bank นะครับ หรือว่าใครที่มีปลั๊กไฟนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีหัวนะครับ หัวชาร์จนะโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับ เอาตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปที่หัวชาร์จนะครับแล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กได้เลยนะ หรือว่าใครที่แบบไม่มีนะครับหรือว่ามีปลั๊กไฟที่มันรองรับหัว USB Type A เนี่ยนะครับก็สามารถเสียบได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทดลองนะครับโดยที่ใช้ power bank นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะลองเสียบให้ดูนะครับว่าการทำงานเนี่ยเป็นยังไงเนาะนะครับใช้ power bank ยี่ห้อนี้นะ ผมเปิดนะครับ เปิดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ลอง เสียบผมก็ต้องเสียบด้านหลังก่อนนะครับ โอเคนะมันก็จะทำการหมุนนาฬิกาของเรานะครับ ซึ่งก็การหมุนเนี่ย ตัวนี้มันจะหลวมนิดนึงนะโอเค เดี๋ยวผมขอปรับตัวนี้หน่อยเพราะว่า โอเค ใส่ให้ดีๆนะครับ นี่ ผมเปิดใหม่นะครับมันก็จะหมุนต่อ นะครับแล้วก็ทำการปิดนะครับเพื่อบังฝุ่นนะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้ แต่ตัวกัปตันนี้ค่อนข้างหลวมนิดนึงนะครับเพราะว่าสายค่อนข้างยาวนะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับในการใช้งานเนาะก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็แค่เสียบปลั๊กแล้วก็มันก็จะหมุนของมันเองนะครับเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าครบเวลาปุ๊บมันก็จะหยุดนะแล้วมันก็จะหมุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาของเราเนี่ยนะครับมันสามารถทำงานได้ตลอดนะสมมติว่าอย่างเช่นผมใส่เดือนนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วผมเนี่ยอยากจะได้แบบอยากจะใส่เรือนอื่นบ้างนะครับเพราะว่าเบื่อเรือนนี้หรือว่าเรือนนี้เนี่ยใส่ในชีวิตประจำวันค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็นสแตนเลสนะแต่ส่วนเนี้ย เรือนนี้ผมก็จะเอาไปใส่เวลาผมออกงานนะครับเวลาไป งานแต่งงานหรือว่าเป็นงานอะไรเดี๋ยวที่เราอยากจะแต่งตัวแบบดีๆหน่อยนะครับแล้วก็เอาเรือนทองมาใส่นะครับก็เราเอามาขึ้นข้อก็สามารถใส่ได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องมาตั้งเวลาอีกนะครับเนี่ย ไม่ต้องมาตั้งเวลาอีกนะแล้วก็เอามาใส่ขึ้นข้อได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมแล้วเราก็เอาตัวเนี้ย ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับก็ใส่ไว้ในกล่องเหมือนเดิมก็ ให้มันตัวนี้มันค่อนข้างแน่นนะครับถ้าแน่นแบบนี้เราก็เอาออกหนึ่งอันนะครับเอาออกหนึ่งอันนี่ เห็นไหม เอาออกหนึ่งอันปุ๊บมันก็พอดีมันก็พอใส่ได้นะครับแล้วเราก็ยัดเข้าไปนะครับใน หลุมของมันเลยนะแล้วก็ปิดฝาไว้นะครับมันก็จะทำงานของมันต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือหลักการของกล่องหมุนง่ายๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่มีนาฬิกาค่อนข้างเยอะ นะเหมือนผมเนี่ยก็ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับก็เป็นแกดเจิตที่เอามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจก็ไปลองหาซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมมีส่งลิงก์วิธีการสั่งให้นะโอเคนะครับก็ง่ายๆนะวิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ